สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิวรถเทรลเลอร์สิบล้อ อีซูซุ ร็อกกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงนะครับ คันนี้เป็นรถต่อใหม่นะครับ สภาพดีครับ รถสวยๆเลยครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ติดต่อสอบถามได้นะครับ ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เยอะนะครับ ใช้เงินดาวออกรถใช้เงินดาวน้อยนะครับผม โทรสอบถามได้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ